สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ประจำทุกเดือนนะ ที่ชื่อว่า nextmove ค่ะสำหรับใครที่ติดตามเนี่ยก็แน่นอนค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ คลิปนี้เนาะ nextmove เป็น random หรือ collective คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ มันจะเป็นการเล่าเรื่องราวว่าเหมือนเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนเนอะที่เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะทำอะไรต่อไปใน 1 เดือนข้างหน้า เราก็เลยจะมาอัปเดต energy กันนะคะ ทุกๆเดือนเปิ้ลจะลงคลิปเนี้ยทุกๆกลางเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณถูกใจติดใจ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ได้นะคะเพราะว่าจะมาลงให้ทุกเดือนนะมาอัปเดตว่าคนคนนั้นเนี่ยที่ถ้าเกิดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเราทะเลาะกับเขาหรือมีปัญหาใดๆก็ตาม เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ใน 1 เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็น timeless นะคุณเข้ามาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็คือนับ 1 เดือนจากวันที่คุณมาดูคลิปได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเปิ้ลขออัปเดต energy ของคุณก่อน ตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นเป็นยังไงเนอะแบบมีปัญหากันเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นคนคุยหรือว่าแอบชอบหรืออะไรยังไงเนอะดูซิว่า energy วันนี้จะเล่าเรื่องราวของใครมาค่ะ เรามาอัปเดต energy กันก่อน อารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นยังไงมา สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะมา ไพ่บอกว่าขอดูหน่อยนะ อัศวินดาบ 6 ดาบ เด็กดาบโอ้เดี๋ยวดาบเยอะมาก 7 ไม้ Justice โอเค แล้วก็ King ถือไม้ โอเค ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะเปิ้ลรู้สึกว่าไปเรื่อยๆเนาะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่ทำงานที่เรียนรู้จักกันมานานก็ได้มันเหมือนแบบเจอกันจากหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานกับเขาอยู่ณตอนนี้หรือว่าไม่ได้เรียนด้วยกันแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการสื่อสารที่คุณพูดคุยกันกับคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้นะคะแล้วก็ติดต่อกันผ่านทางออนไลน์หรือว่าเราดูเขาผ่านสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยเป็นซะส่วนใหญ่เนาะคืออาจจะเคยทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วตอนนี้ก็เลยเราอาจจะเห็นกันหรือว่าพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะหรือตอนนี้คุณอาจจะยังเรียนหรือทำงานที่เดียวกันก็ได้เช่นกันไม่ได้พูดถึงอารมณ์ความรู้สึกเลยอะเพราะรู้สึกว่าเพราะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์วันนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้พูดถึงคนที่เป็นแฟนกันแต่ว่าอาจจะมีความแบบพูดคุยกันแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่าแค่คนรู้จักประมาณนี้นะคุณอาจจะแอบชอบเพื่อนก็ได้หรือความสัมพันธ์นี้มันคุยแล้วมันก็งงๆมันแค่มีความรู้สึกดีให้กันแต่ว่าโอเคแน่นอนไพ่มันไม่ได้ขึ้นถึงอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่แต่มันบอกแค่ว่า รู้จักกันจากบางสิ่งบางอย่างนะเพราะมี justice ขึ้นมานะคะแปลว่ารู้จักกันจากหน้าที่การงานจากการทำงานการเรียนหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการสายงานเดียวกันแบบนี้ก็ได้อะประมาณนี้เนอะไพ่ไม่ได้บอกอะไรเยอะว่าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเป็นยังไง นะคุณกับเขารู้จักกันใช่ไหมคะเนี่ย มา แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเรามาดูกันต่อแล้วตอนนี้เขาคนนี้นะรู้สึกยังไงกับคุณคิดถึงหน้าเขาไว้นะคะคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะณตอนนี้ ชอบไหมคิดถึงหรือรู้สึกยังไง9ถ้วย8ถ้วยไกลกันจริงๆด้วยนะ7ถ้วยโอ้โห2ดาบ1ดาบ แล้วก็ควีนถือเหรียญโอเคมันเป็นความสัมพันธ์ที่ณตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเป็นความรู้สึกดีนะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ถ้วยเยอะมากเลย9ถ้วย8ถ้วย7ถ้วยแต่ว่าอย่างที่บอกถ้ามันเป็นเพื่อนกันหรือว่าคนที่รู้จักกันหรือว่าเคยทำงานที่เดียวกันมันเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียจริงๆมันเป็น2ดาบกับ1ดาบเนอะคือเป็นทางไกลอ่ะอยู่ไกลกันอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะปัจจุบันนี้คือห่างกัน ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันแล้วไม่ได้เรียนที่เดียวกันแล้ว อาจจะเคยเจอกันอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันแล้วหรืออาจจะเป็นคนในวงการเดียวกันไปเจอกันตอนที่ไปทำธุระปะปังไปเรียนไป take course แล้วก็ตอนนี้ก็คือแยกย้ายเนอะไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยที่เปิ้ลเห็นนะคือเขารู้สึกดีนะแต่มันเหมือนกับคุยได้นะคือเขาอาจจะเป็นคน friendly ก็ได้จากอารมณ์ที่เปิ้ลเห็นนะคือคุยได้แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขามันเหมือนไม่ได้ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึกกันเท่าไหร่ในความสัมพันธ์เนาะอาจจะเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันหรือว่ารู้จักกันแล้วที่ผ่านมามันก็คือไม่ได้มีการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ก็ได้หมายถึงไม่ได้แสดงอารมณ์ว่ารักชอบหรืออะไรอย่างนี้ออกมาเนาะเพราะคุณดูเป็นคนนิ่งๆเขาก็เลยไม่แน่ใจเลยค่ะว่าคุณคิดยังไงกับเขาแต่ถามว่าเขารู้สึกโอเคกับคุณไหมเปิ้ลคิดว่ารู้สึกโอเคนะรู้สึกชอบคุยด้วยและ happy friendly คือถ้าเกิดคุณทักไปอ่ะเปิ้ลเชื่อว่าเขาจะคุยด้วยเนาะแต่เขาแค่ไม่รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณชอบเขาเหรอหรือคุณแค่คุยเล่นๆหรือคุณแค่คุยเพราะธุระปะปังหรือว่าคุยเพราะเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานอะไรเงี้ยเขาดูไม่ออกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะอะ ขอไพ่ Romance Angel อีกสักใบค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณไหนขอดูหน่อยนะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มา codependency worth waiting for โอเคมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกอะไรอ่ะคุณอาจจะชอบเขามากก็ได้นะแต่คุณไม่กล้าแสดงออกมีหลายคนนะที่แบบเวลาเราชอบใครเรากลัวเขาจะรู้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้แสดงออกค่ะแต่เขาก็เลยอาจจะมีความสับสนนิดหน่อยว่าเฮ้ยตอนคุยก็เหมือนจะดีแต่คุณก็ดูเหมือนแบบ ไม่ได้ไปอะไรกับเขาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าเขาก็งงๆเหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยตกลงคุณรู้สึกยังไงกันแน่หรือแค่คุยเฉยๆนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาจะ action ทำอะไรนะเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชอบเขาเนี่ยขอถามหน่อยแล้วกันเนาะสงสัยอะว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา ทำไมความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบยังไม่ได้ดูเป็นความรักเลยอะ เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขาไหนขอดูหน่อยนะคะเขารู้ไหมว่าคุณชอบเขาหรือมีใจให้เขาขอดูหน่อยนะคะมา อือฮึ The Sun ห้าไม้งงค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจหรอก อัศวินไม้ เด็กถือถ้วยโอเค สี่ถ้วย แล้วก็หกถ้วยโอเคมันเหมือนเป็นคนที่เป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเป็น เพื่อนเก่าคนที่ทำงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆมากเป็นไปได้เนาะเขาไม่รู้ค่ะว่าคุณชอบเขาแต่ถามว่ารู้ว่าคุณแบบ ปลื้มเขาไหมเขาอาจจะคิดว่าคุณปลื้มเขาหรือว่ามองเขาเป็นแบบคนรู้จักเคยรู้จักกันก็เลยคุยหรือว่ามีความชื่นชอบในตัวเขาเหมือนมองเขาเป็นไอดอลแบบนี้ก็ได้แต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณรักเขาหรือชอบเขาในเชิงชู้สาวใช้คำนี้แล้วกันเนอะไม่ได้คิดว่าเป็นความชอบในเชิงแบบว่ารักกันอะไรเงี้ยแต่การคุยกันเนี่ยมันโอเคแล้วเขาก็รู้สึกด้วยว่าคุณเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาก็ได้อาจจะแค่คุยกันเพราะว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วก็เป็นคน friendly เขาคิดกับคุณอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้ค่ะแต่ว่าคุยแล้วแบบโอเคไหมโอเคคือเขารู้สึกว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขานั่นแหละแต่โอเคมันไม่ได้เป็นในเชิงที่เขาไม่กล้าเข้าข้างตัวเองใช้คำนี้แล้วกันเนาะไม่กล้าเข้าข้างตัวเองว่าคุณอาจจะชอบเขาในเชิงหนุ่มสาวชู้สาวหรือใดๆก็ตามเพราะว่าคุณหนึ่งเลือกเยอะเลือกมากอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าอาจจะแบบต่างคนต่างแบบมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วหรือว่ามันมีความห่างเหินไม่ได้เจอกันทำไมถึงจะแบบ คือมันไม่ได้มีความผูกพันในเชิงที่จะเป็นความรักได้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เลยไม่กล้าที่จะหลงตัวเองในเชิงที่บอกว่าคุณอะชอบเขาในเชิงแบบ คนรักอะไรประมาณนี้เนี่ยมันเหมือนเขาไม่รู้นะ เอาตรงแต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบคุยกับเขารู้ ชอบคุยแต่ว่าเหมือนมองเขาเป็นไอดอลมองเขาเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงหรือว่ามองเป็นคนแบบน่าคุยด้วยประมาณนี้แต่มันจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนาะ แล้วยังไงคะแล้วใน1เดือนข้างหน้าคุณกับเขาจะได้คุยกันไหมเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะคุณกับเขาจะได้ action พูดคุยอะไรกันยังไงไหมคะใน1เดือนข้างหน้านับจากวันนี้นะ เพราะดูแล้วเขาก็ชอบคุยกับคุณคุณก็ชอบคุยกับเขาแต่ว่ามันไม่มีใครเปิดเผยความรู้สึกเลยไงว่าเป็นยังไงเนาะ มันไม่มีอารมณ์เกิดขึ้นเลยใน1เดือนข้างหน้าเขาก็จะ action ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะจะทักมาพูดคุยหรือจะทำอะไรไหมเนี่ยขอดูหน่อย King ถือดาบ Queen ถือดาบไอ้ยะ ไพ่คู่นะจ๊ะ9ไม้8ไม้ เด็กถือถ้วยโอเคอัศวินถือไม้คุณสองคนจะคุยกันค่ะเปิ้ลเชื่อว่าเขาจะทักมาคือคุณสองคนต่างคนต่างไม่พูดมันเหมือนเดิมอ่ะคือจากพลังงานไพ่ตั้งแต่เริ่มแล้วที่เปิ้ลบอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ดูมีการแสดงความรู้สึกเลยคือเหมือนรู้จักกันนะ เคยทำงานที่เดียวกันหรือว่าเรียนที่เดียวกันหรือยังทำอยู่หรือใดๆก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีการพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีที่ได้คุยกันแต่มันไม่ได้เป็น moment ของการที่แบบฉันรักเธอนะอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยมีความแบบ king ถือดาบ king ถือดาบกับ queen ถือดาบอะเป็นคนที่แบบอีโก้จัดเต็มคือแบบฟอร์มจัดเป็นคนที่แบบกลัวเสียหน้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ action ก่อนใดๆทั้งสิ้นอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเขาว่าใน1เดือนข้างหน้ามันไม่มีทางรู้หรอกมันจะไม่มีใครสารภาพรักกันแน่นอนมันมองว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะมีการคุยกันค่ะถ้าเกิดเขาไม่ทักมาคุณก็ทักไปแต่มันจะเป็นการพูดคุยในเชิงแบบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมหรือถามธุระปะปังขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ซะมากกว่าแต่มีการพูดจากันดีอาจจะเป็นทางออนไลน์อย่างที่เพื่อนบอกเนาะอาจจะเป็นแชทเป็นข้อความเป็นอะไรเงี้ยหรือเจอกันก็ได้แต่มันจะมีความคุยกันแบบคือมันไม่ได้ขาดแน่ๆเพราะคุณสองคนยัง continue ความเป็นคนที่รู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยแต่มันก็จะยังไม่มีการบอกรักจะยังไม่ได้รู้สึก ใครจะแสดงออกก่อนกันอะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะแล้วสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณใน1เดือนข้างหน้าค่ะของคุณสองคนจะเป็นยังไงนะไหน Romance Angel บอกที <laughs> ขอดูหน่อยอะ Pay attention to the red flag ค่ะ unrequited love ค่ะแล้วก็ make the effort คือมันต้องแบบ คือให้คุณดูสัญญาณก็แล้วกันนะแต่เปิ้ลมองว่ามันเพราะว่าต่างคนต่างฟอร์มแล้วก็คือกลัวว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีความกลัวว่าเราอ่ะจะรักเขาแล้วเขาไม่รักเราเหมือนกันเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากลัวว่าเขาจะรักเราแล้วเราไม่รักเขามันมีความรู้สึกแบบกลัวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนอะเพราะกลัวว่าเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน ยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้ภายใน1เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูสัญญาณนะ pay attention to the red flag เนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นสัญญาณที่มันเป็น warning ไม่ดีอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าให้ลองจับอาการละกันคือคนคนนี้กับคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดแน่ๆว่าแบบชอบรักอะไรเงี้ยให้ดูการกระทำเพราะว่ามันจะเป็นสัญญาณนะว่าแบบตกลงมันมีใจหรือไม่มีใจไหมหรือว่าถ้าเกิดมันดูปกติดูไม่ได้แบบทำอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองอาจจะต้องใช้ความพยายามในการเรียนรู้พูดคุยกันมากไปกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยนะ1เดือนข้างหน้ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ามีอะไรแต่แน่นอนคุณยังคุยกันค่ะมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง อะไรไปไหน ถามเพิ่มไหมรู้สึกวันนี้ดูแบบหน่วงๆรู้สึกเหมือนแบบมันไม่ฟินยังไงชอบกลนะแล้วคุณควรจะทักไปหาเขาก่อนดีไหมคะความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไหมหรือมันจะดีไหมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน action มันจะดีไหมถ้าคุณเป็นคน action อย่างเช่นว่าทักไปพูดคุยสานสัมพันธ์อ่ะความสัมพันธ์มันจะดีกว่าการที่เรารอให้เขา action ไหมแบบนี้แล้วกันเนาะมา มามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณ action ไป9ถ้วย อุ้ยเขาชอบเถอะ5เหรียญเหรอ8ถ้วย King ถือเหรียญ8เหรียญโอเค3เหรียญมันจะมีการพูดคุยถ้าคุณ action ค่ะแต่สุดท้ายต้องอะไรป่ะคือด้วยความว่าเขาเป็นคนนิ่งๆแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ยังไม่แสดงออกอาการใดๆทั้งสิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณ action ไปก่อนโดยที่คุณคาดหวังนะคุณจะเซ็งคุณจะรู้สึกเหนื่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ คาดหวังอ่ะเปิ้ลก็แนะนำว่างั้นก็ไม่ต้องไป action ทำอะไรเพราะว่าพอทุกครั้งที่เราจะ action คือเรา put effort เราใส่พลังงานเข้าไปใช่ป่ะแน่นอนค่ะเราชอบเขาเราต้องคาดหวังซึ่งมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบรักก็ปิดรักก็เปิดคือทักไปมันก็เหมือนจะคุยกันดีนะแต่คุณอาจจะคาดหวังมากขึ้นมากขึ้นซึ่งไม่เขาก็จะเหมือนเดิมค่ะนิ่งๆคุยก็คุยมานะแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็นคนพยายามแล้วคุณก็จะเหนื่อยเพราะฉะนั้นเปิ้ลแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะทักไป action เองหรือว่าคุณจะไม่ action ความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ยังคุยกับคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นงั้นก็ไม่ action ละกันเพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกไม่โอเคอันนี้ก็จากพลังงานไพ่นะที่เปิ้ลรู้สึกนะแปลว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะงั้นก็ปล่อยให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสัมพันธ์นี้ยาวแน่นอนเพราะต่างคนต่างฟอร์มต่างคนต่างไม่ยอมแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกซึ่งมันไม่รู้นะไพ่มันไม่ได้ขึ้นว่าทำไมถึงไม่แสดงออกเพราะว่าติดขัดตรงไหนทำงานที่เดียวกันเปิดเผยให้คนอื่นรู้ไม่ได้หรือว่ากลัวเพราะว่าเราเป็น friend กันไงเป็นเพื่อนกันเรากลัวแบบไม่กล้าก้าวข้าม friend zone กลัวว่าแบบบอกไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ชอบเนอะเพราะเมื่อกี้มันอาจขึ้น unrequited love ด้วยคือแบบกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วมันแปลกอะแทนที่จะเป็นเพื่อนกันได้กลายเป็นมองหน้ากันไม่ติดมันจะไม่โอเคอะไรเงี้ยก็ได้หรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถบอกรักไปได้อะอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลคิดว่ามันเป็นได้หลายเหตุปัจจัยเนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะสุดท้ายเรามาต่อกัน love message นะคะอันนี้เป็นข้อความแล้วกันดูซิว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะสื่อถึงคุณนะถ้าตอนนี้คุณสองคนไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าเขามีความในใจเนาะ คุณสองคนคือแบบเหมือนเป็นคู่ที่แบบ คิงดาบกับควีนดาบอะคือเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารมากเลยคือแบบคิดเองเออเองไม่อยากถามเพราะว่ากลัวเสียฟอร์มเพราะฉะนั้นฉันก็จะใช้สมองฉันในการคิดเองซึ่งอาจจะคิดผิดไงนึกออกปะมาเรามาดูข้อความค่ะที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณสัก3ข้อความแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะมาค่ะข้อความที่เขาคิดอยู่ในใจอยากบอกคุณหรือรู้สึกกับคุณเป็นยังไงบ้างเพราะว่ารู้สึกว่าเขาคงไม่พูดอะ ฉันรอคอยที่จะพบคุณทุกวันเลยนะอะอยากเจอมีความรู้สึกอยากเจออย่างที่บอกอะว่ามันเป็นไปได้ว่าอยู่ไกลกันแล้วก็เลยอยากจะเจอตัวเป็นๆอยากจะได้แบบมานั่งพูดคุยกันต่อหน้าไม่ใช่แค่ทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะร้องไห้เรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะคิดถึงเราเหรอหรือว่าเราไม่คุยกับเขา เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่มีแผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่ 3 แน่นอนอ่ะโอเค ค่อนข้างจะเป็นคนชัดเจนเด็ดขาดนะ คือชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบนะคนคนนี้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเวลามากกว่าที่ทำให้คุณสองคนมั่นใจกันมากขึ้นว่าเฮ้ยเราชอบกันจริง ๆ แล้วมันถึงจะสามารถบอกออกมาเป็นคำพูดได้นะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนี้ เพราะว่า คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะชนะในเกมนี้สมมุติเขาชอบคุณนะ แล้วเขาไม่มั่นใจอะว่าคุณชอบเขาเหมือนกัน เขาจะไม่มีทางบอกรักคุณแน่นอน ซึ่งจาก energy เมื่อกี้เขาไม่มั่นใจ เขาสับสนว่าคุณชอบเขาไหมเพราะคุณก็ไม่แสดงออกเหมือนกัน คุณก็เหมือนแบบถือไพ่เหนือเหมือนกันประมาณว่า ถ้าเกิดให้เขารู้เนี่ยคุณจะเสียเปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะไม่ให้เขารู้เหมือนกันว่าคุณชอบเขาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพอเขามีความสุ่มเสี่ยง 50-50 หรือใดๆก็ตามเขาจะไม่ทำอะไร ถ้าเขารู้ว่าเขามีความเสี่ยงว่าเขาจะแพ้อะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดีกว่าค่ะ ให้คุณต่างคนต่างค่อยๆเรียนรู้กันไปนะก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันความสัมพันธ์นี้บอกเลยค่ะว่าช้าๆรีบไม่ได้นะจ๊ะหวังว่าวันนี้จะดูซิว่ามันจะตรงกับเรื่องราวของใครก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะกดติดตามกันไว้ได้ค่ะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครกลับไปดู EP อื่นๆก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าแต่ละ EP เป็น timeless นะคะไม่ได้ต่อเนื่องกันอ่ะก็ลองดูได้ค่ะว่าอันไหนบ้างที่มันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะบ๊ายบาย